โอ้
ไปครับ
นี่ละนี่ละมองนี่ละ
นี่แหละผมซื้อลงแล้วมันผมขึ้นขึ้นน่ะนะ
เออ ว่าข้าอยู่มองนี่ละว่างันนี่
เพราะมันโพงธรรมดาน้ำซางอันนี้
สิ
เห็นบ่
โอน
มันต้องต้องขึ้นไปพุ่น
รถนัดกับมานี่ผม
งานนะ
กูก็ว่าอยู่มันก็บึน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 อยู่โดนเนี่ย
โอ้โหเป็นโผงหรือตื่นเพราะอะไรดอก
น้ำซางอันนี้ยัง
ไปคุ้มท้ายแล้วเดี๋ยวสิดึงล้อกับอีนัดขึ้นไปนี่
ฮะ
ตัวไปคุ้มท้ายมัน
โอ้มันต้องเอาเชือกมาถึงเนาะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ผมก็ต้องยกคุ้มใช่ไหมหนึ่งสอง
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งสองโอ้ยควันค่อยตู่
เอานัดเอา
เดี๋ยวนะดึงล้อดึงล้อดึงล้อ เอายันมายันมา
ลงไปลงไปให้หมดเอาลงไปก่อนเอาลงมาลงให้หมดก่อน
โอ้อาเด็กจ้ะ
เป็นบวกเนาะ
โอ้
อ๋อนี่ละนี่ละมองนี่ละ
ตี
โอ้อันตรายเด้อ
ว่าจะว่าขันลงมาห้องนี่แมนยูจะว่าลงมาถึงห้องนะ
ตอนนี้แค่ลงไปหัน
แมน
ว่ามัน
เออ
ว่าเป็นแปลน
เป็นแปลนแปลนโอ้กันแล้วเสียรัดไปเป็นแปลน
มันเป็นมันเป็นโหดอยู่ดิ
โอ้ยมันเป็นหยังมันหยังกระไร
เอาให้ลงไปคู่
โอ้
เอายกไอ้สอน
เอาเอามันดีขึ้นวัน
มันกระนักนักรถไปไหน
หนึ่ง สอง
ยิงรอมาเลย
จริง
กระทางรอหลังตกไงก็รอนะ
เดี๋ยวที่รอหลังไปคุณ ที่รอหลังขึ้นไปเถอะหนึ่งสอง เออ
รอหมุนมา
เอารอกำคัดกำคัดกำคัดนะ
กำคัดครับ ไป
กินตี
โอ้ พอแล้วพอแล้วจอดนี่นะครับนี่ การ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ไปอีก ไปลง
เอามาอีกครับ
ไปลงเลย พอ
โอ้
ห้าเลยดอก เห็นแต่พวกเมื่อไปไปเอาอย่างคนรถก็ไม่เห็นมา เห็น
ว่าอันเสียรถขึ้นไปหั่นนี่แล้วเอ้าเอาเอ้าว่า
โอ้ยเดี๋ยวกลับไปห้องนะ
โอ้เป็นแผนก็ไปนะ
ต้องไปบนกัน